พลตรีศิขรินทร์ เวลาสองทุ่มของวันรุ่งขึ้น ท่านพระครูเป็นประธานเปิดการอบรมให้กับเหล่าทหารกองทัพบก ซึ่งส่งทหารสัญญาบัตรมาประมาณสามร้อยนายมาเข้าอบรมฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นเวลาเจ็ดวัน พลตรีศิขรินทร์ อินพรหมเป็นหัวหน้าควบคุมดูแล ตามกำหนดการพวกเขาจะต้องมาถึงวัดในเวลาบ่ายโมง ลงทะเบียนแล้วเข้าที่พักเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดทหาร เป็นชุดปฏิบัติ คือนุ่งขาว ห่มขาว เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง จึงมารวมตัวกันที่หอประชุมเจริญชัย เพื่อรับการปฐมนิเทศ โดยพระมหาบุญเป็นวิทยากรภาคปริยัติ พระบัวเหียวเป็นวิทยากรภาคปฏิบัติ พระมหาบุญได้ให้โอวาท และแนะนำในเรื่องวิชาการ พร้อมทั้งเตือนผู้ปฏิบัติให้ยึดหลัก กินน้อย นอนน้อย พูดน้อย ทำความเพียรมาก จากนั้นพระบัวเหียวก็ฝึกซ้อมเรื่องการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ และพิธีขึ้นกรรมฐาน ซึ่งผู้เข้าอบรมจะต้องฝึกซ้อมการสมาทานศีลแปด สมาทานพระกรรมฐานตลอดจนการฝึกการสวดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณให้ถูกต้องอย่างคล่องแคล่ว การฝึกซ้อมไม่ดีจะทำให้เกิดการล่าช้า และคนที่ถูกตำหนิมากที่สุดก็คือพระโบเฮียว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านเข้มงวดกวดขันในเรื่องกฎเกณฑ์ และระเบียบวินัยต่างๆมาก เนื่องจากมีนิสัยปัจจัยติดมาตั้งแต่อดีตชาติที่เคยเป็นแม่ทัพ เนื่องจากการอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าอบรมเป็นทหาร ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัยมากกว่าอาชีพอื่น การฝึกซ้อมจึงไม่ต้องใช้เวลามาก ครั้นถึงเวลาขึ้นกรรมฐาน ก็ทำได้ถูกต้องและพร้อมเพรียงกันทั้งหญิงและชาย บังเอิญรุ่นนี้ก็มีทหารหญิงและทหารชายมาเข้าอบรมจำนวนใกล้เคียงกัน จึงไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องจำนวนแต่อย่างใด แต่ถ้าดูจากสถิติที่บันทึกไว้ จำนวนผู้เข้าอบรมหญิง มักจะมากกว่าชายซึ่งน่าจะสรุปได้ว่าผู้หญิงชอบทำความดีมากกว่าพวกผู้ชายนั่นเอง พิธีขึ้นกรรมฐานเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลาสามทุ่มตามกำหนดการในแต่ละวัน ผู้เข้าอบรมต้องตื่นนอนตั้งแต่ตีสามครึ่ง ตีสี่ทำวัตรเช้า และก็ปฏิบัติไปจนถึงเจ็ดนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาอาหารเช้า แปดนาฬิกาเข้าหอประชุมและปฏิบัติจนถึงสิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งเป็นอาหารกลางวัน จากนั้นก็อนุญาตให้กลับไปพักผ่อน เวลาบ่ายโมงจึงเข้ามาปฏิบัติที่หอประชุมอีกจนถึงสี่โมงเย็น ซึ่งกำหนดให้เป็นเวลาดื่มน้ำปานะ และอาบน้ำหกโมงทำวัตรเย็น และปฏิบัติต่อถึงทุ่มครึ่ง มีเวลาดื่มน้ำปานะครึ่งชั่วโมง พอสองทุ่มท่านพระครูก็จะแสดงธรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติบ้าง เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมบ้าง ไปจนถึงเวลาสี่ทุ่ม จึงอนุญาตให้พักผ่อนหลับนอนได้ ผู้ที่มาปฏิบัติยังวัดป่ามะม่วง จึงนอนวันละประมาณห้าชั่วโมง ยกเว้นคนที่อยากได้บุญมากๆก็จะกลับมาปฏิบัติต่อที่ห้องอีกสามชั่วโมง มีเวลานอนเพียงสองชั่วโมง ก็คิดว่าเพียงพอต่อสุขภาพร่างกายแล้ว ท่านพระครูใช้เวลาบรรยายธรรมหนึ่งชั่วโมงพอดิบพอดี กำลังจะอนุญาตให้ผู้ปฏิบัติธรรมไปพักผ่อน ก็พอดีนายทหารหญิงยศพันเอกพิเศษ เรียนถามเรื่องแม่กาหลง ท่านจึงเล่าเรื่องแม่กาหลงต่ออีกหนึ่งชั่วโมงเต็ม ครั้นจบเรื่องแม่กาหลง นายทหารชายก็เกิดอยากรู้เรื่องนารีผล จึงเรียนถามท่านอีก พวกผู้ชายให้ความสนใจกับเรื่องนารีผลมาก ถึงขนาดจะไปป่าหิมพานต์ เพื่อหานารีผลมาไว้เชยชม พวกทหารหญิงออกจะหมั่นไส้พวกผู้ชายเพราะซักไซ้ทำให้เสียเวลานอน ครั้นจะขอไปนอนก่อนก็กลัวว่าจะเจอแม่กาหลงกลางทาง จึงทนนั่งสัปงกรออยู่ กว่าพวกผู้ชายจะหมดปัญหาเรื่องนารีผลก็เกือบจะตีสอง พลตรีศิขรินทร์ไม่ทราบว่าท่านพระครูจะต้องไปจันทบุรีเวลาตีห้า เขาคิดหาวิธี ที่จะไม่ต้องตื่นขึ้นมาทำวัดตอนตีสี่ เพราะต้องตื่นตีสามครึ่งเพื่อมาล้างหน้าแปรงฟันเสียก่อน เขาคิดในใจว่า ถ้าทำให้ท่านพระครูตื่นสายได้ พวกทหารก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดแต่ดึกแต่ดื่น ควรที่จะทำให้ท่านตื่นสักเจ็ดโมงพร้อมกับเขา ซึ่งได้เวลาอาหารเช้าพอดี คิดดังนั้นแล้วจึงหยิบร่วมยาออกมา เทยานอนหลับใส่มือหนึ่งเม็ด แล้วก็เดินเข้าไปในห้องท่านพระครู ซึ่งทางเบื้องขวาของท่านมีกาน้ำชา และถ้วยกระเบื้องเคลือบวางอยู่ เขาจัดการเทน้ำชาใส่ถ้วย แล้วประเคนท่านพร้อมกับยานอนหลับหนึ่งเม็ด ยาอะไรท่านนายพล ท่านพระครูถาม ยาบำรุงเสียงครับ หลวงพ่อเทศมาตั้งหลายชั่วโมง ประเดี๋ยวเสียงแห้ง ฉันยาบำรุงเสียสักเม็ดน่าจะดี ท่านพระครูรับยาและถ้วยน้ำแล้วฉันโดยไม่เฉลียวใจสักนิดว่า ถูกนายพลใช้เล่ห์กลแกล้งท่าน ฉันเสร็จก็ลุกจากอาสนะเดินกลับกุฏิ ท่านจัดการนำพานารีผลใส่ในย่ามกันลืม หากลืมของสิ่งนี้ ท่านเจ้าคุณก็จะผิดหวัง และพระครูอุดรก็จะเสียหน้า ท่านไม่ต้องการทำให้เพื่อนบรรพชิตด้วยกันต้องผิดหวัง หรือเสียหน้าจึงต้องเตรียมไว้ก่อน พรุ่งนี้ไปเที่ยวจันทบุรีกันนะ มีคนเขาอยากเห็น ท่านพูดกับนารีผลในพาน เมื่อไม่มีเสียงตอบ ท่านจึงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพราะปฏิบัติเช่นนี้มานาน ไม่ว่าจะดึกดื่นหรือจวนแจ้ง หากจะจำวัด ท่านต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ก่อนแล้วจึงจำวัด น่าแปลกที่ครั้งนี้ท่านรู้สึกง่วงผิดปกติ ดังนั้นพอสวดมนต์เสร็จ และศีรษะถึงหมอน ท่านก็พลอยหลับไปในทันที เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเมื่อตอนตีสี่ครึ่ง นายสมชายจึงเอื้อมมือไปกดปุ่มให้มันหยุดส่งเสียง เขาคิดว่านอนอีกสักยี่สิบนาทีก็ยังทัน เพราะใช้เวลาล้างหน้าแปรงฟัน สิบนาทีก็เกินพอ เขาไม่ใช่คนหน้าใหญ่ ฟันใหญ่ จึงจะต้องใช้เวลาล้างหน้าแปรงฟันเป็นชั่วโมงชั่วโมง เหมือนคนอื่นๆ เขาคิดเข้าข้างตัวเองเช่นนี้ จึงหลับต่ออย่างสบายอารมณ์ ท่านพระครูลืมตาตื่นนอนตอนเจ็ดนาฬิกาพอดี แสงสว่างที่ส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ท่านตกใจ อะไรกันนี่ ฟ้าแจ้งจางปางเลย ทำไมเราถึงได้เผลอสติถึงปานนี้ ท่านเหลือบมองดูนาฬิกาแล้วก็ตกใจมากขึ้น เจ็ดโมงแล้ว นี่เกิดอะไรขึ้นหนอ ท่านกำลังจะใช้เห็นหนอช่วยตรวจสอบ เสียงใสๆก็ดังขึ้น หลวงพ่อถูกนายพลวางยาแล้วเจ้าค่ะ เมื่อคืนนี้ที่เขาถวายยาบำรุงเสียงหลวงพ่อ ความจริงแล้วเป็นยานอนหลับเจ้าค่ะ รู้ได้ยังไง ถามเสียงคุณ ที่คุณเพราะข้องใจว่า ทำไมถึงไม่บอกท่าน ก็เรานั่งฟังหลวงพ่อพูดถึงเราสองตนอยู่นี่เจ้าคะ หลวงพ่อคุยเพลินจนมองไม่เห็นเราสองตน แล้วทำไมไม่บอกตอนนายพลคนนั้นให้ยานอนหลับก็พวกเราอยากให้หลวงพ่อได้พักผ่อนบ้างเจ้าค่ะ หลวงพ่อตรากตรำทำงานหนักเกินไปแล้วนะเจ้าค่ะ เครื่องจักรเครื่องกลยังสึกหรอได้ ร่างกายมนุษย์เปราะบางกว่าเครื่องจักรตั้งแยะ เอาละเอาละไม่ต้องมาสอน แล้วนี่จะทำยังไงไปไม่ทันงานแล้ว ไม่ไปดีไหม ถามเชิงขอความเห็น ไปเถอะเจ้าค่ะ ไปทันเวลาแน่นอน แต่ไม่มีการเจริญพระพุทธมนต์ พูดแบบมีเลสใน ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วหลวงพ่อจะรู้เองว่าทำไม รีบส่งน้ำเถอะเจ้าค่ะ เรื่องเวลาไว้เป็นหน้าที่ของเราสองคน เราย่นระยะทางได้ รับรองว่าเราไม่ทำให้หลวงพ่อขายหน้า หลวงพ่อนั่งจำวัดไปในรถได้เลย ไม่ต้องท่องคาถาย่นระยะทาง ท่านพระครูเชื่อในถ้อยคำของนารีผล ที่ยังไม่ได้พิสูจน์ ท่านรู้จากพระสิงหนในถ้ำสิคิริยาว่า นารีผลเป็นทาสกายสิทธิ์ สามารถย่นระยะทางได้ ร้องรำทำเพลงได้ งานนี้ท่านคงไม่ถูกหลอก เหมือนถูกนายพลคนนั้นหลอก คืนนี้จะต้องกลับมาคิดบัญชีกับนายพลจอมเจ้าเล่ห์คนนั้นให้ได้ สิบห้านาทีให้หลัง ท่านพระครูมาเคาะประตูเรียกนายสมชาย ฝ่ายนั้นแทบจะกระโจนลงจากเตียงด้วยความตกใจ หลวงพ่อ ทำไมเพิ่งมาปลุกผม เขาทำเป็นต่อว่า ก็เพิ่งตื่นเมื่อตอนเจ็ดโมงนี่เอง เธอล่ะ ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้หรือ คนขับรถหัวเราะแห่ๆก่อนตอบว่า ตั้งครับ แต่ผมกะว่าจะนอนต่ออีกสักสิบนาที ไม่รู้เป็นยังไงถึงหลับลืมไปเลย แต่ว่าหลับลืมก็ยังดีกว่าลืมหลับนะครับ เขายังมีแก่ใจยั่ว เอาละเอาละ รีบไปล้างหน้า ฉันให้เวลาห้านาที นายสมชายแกล้งพูดประชดว่า ตั้งห้านาทีแค่สองนาทีก็พอแล้วครับหลวงพ่อ พูดจบก็คว้าผ้าเช็ดตัววิ่งออกไปเข้าห้องน้ำ ท่านพระครูออกไปนั่งรอที่อาสนะ หลังจากนั้นห้านาที นายสมชายก็พร้อมที่จะออกเดินทาง จะเจ็ดโมงครึ่งแล้ว ไปดีหรือหลวงพ่อไงๆก็ไม่ทัน ไม่ไปดีกว่าหรือครับ ถามเชิงปรึกษา ท่านพระครูตอบเสียงเรียบว่า ไปให้เขาเห็นหน้าหน่อยก็ยังดี เขาอุตส่าห์นิมนต์ นายสมชายขับรถออกจากวัดเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านพระครูไม่ใช้คาถาย่นระยะทาง เพราะต้องการให้เป็นหน้าที่ของนารีผลสองตน ที่จะแสดงฤทธิ์ด้วยการพาท่านไปให้ทันเวลา ท่านไม่ได้นั่งจำวัดดังที่นารีผลแนะนำ หากนั่งฟังดนตรีด้วยความเพลิดเพลิน เป็นดนตรีที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ท่านเคยได้ยินได้ฟังมา ผู้ทำเสียงดนตรีคือนารีผลที่อยู่ในย่ามของท่าน นอกจากจะทำเสียงดนตรีได้ไพเราะแล้ว ยังส่งเสียงบรรยายเจ้าแจ้วให้ท่านได้ยินเพียงผู้เดียว หลวงพ่อทราบไหมเจ้าคะว่า ดนตรีไพเราะอย่างเนี้ย ที่ปัจจุบันกลายมาเป็นดนตรีไทย มีมาตั้งแต่สมัยไหน นารีผลตนหนึ่งถามท่านพระครู ตั้งแต่ครั้งสุโขทัยเป็นราชธานี ท่านตอบ เพราะครั้งหนึ่งท่านเคยเกิดเป็นเจ้าเมืองสุโขทัย ยังไม่ถูกเจ้าค่ะ มีมานานกว่านั้นอีก หลวงพ่อว่าอะไรนะครับ นายสมชายว่าท่านพูดกับเขา ไม่ได้ว่าอะไรขับไปเรื่อยๆ ได้ยินฉันพูดอะไรก็ให้คิดซะว่าไม่ได้ยินก็แล้วกัน หลวงพ่อถนัดพูดคนเดียวเหรอครับ อย่าถึงกับต้องให้ผมพาไปส่งศรีธัญญานะครับ นายสมชายยั่ว รับรอง ฉันไม่รบกวนเธอถึงขนาดนั้นหรอก สงบปากสงบคำได้แล้ว ฉันต้องการสมาธิ แต่อนุญาตให้เธอเปิดวิทยุฟังแก้ง่วงได้ ครับครับ ขอบคุณครับ ชายหนุ่มรับคำแล้วก็เอื้อมมือข้างซ้ายไปเปิดวิทยุ เป็นอุบายของท่านพระครูที่จะให้เขาไม่ได้ยินเสียงท่านพูด มีมาตั้งแต่สมัยไหนล่ะ ท่านถามทาสกายสิทธิ์ ตั้งแต่สมัยพระเวสสันดรเจ้าค่ะ อย่างเพลงพญาโศกนี่ก็มีมาตั้งแต่ตอนนั้น ทาสกายสิทธิ์ตอบ แล้วเครื่องดนตรีล่ะ ใช้อะไร ถามอย่างสนใจ ใช้เสียงจากธรรมชาติเจ้าค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องดนตรีใดๆ เพราะพระเวสสันดรอยู่กลางดง พงไพร อยู่กับธรรมชาติ เสียงดนตรีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างตอนพระนางมัทรีกลับจากหาผลไม้ แล้วไม่พบพระกัณหาพระชาลี พระนางทรงเศร้าโศกคร่ำครวญ ไผ่สีสุกกับใบตองตึง ก็ทำดนตรีเป็นเสียงเพลงพระยาโศก ท่านพระครูรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งที่ได้รับฟัง นับว่าเป็นความรู้ใหม่ที่ท่านต้องนำไปถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลัง เรื่องราวต่างๆในพุทธประวัติ มีที่มาที่ไปที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสเท่านั้น จึงจะรู้และเข้าใจได้ ในอนาคต เมื่อคนยึดติดในวัตถุกันมากขึ้น วิทยาศาสตร์ก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการดำรงชีวิต เรื่องราวเหล่านี้ก็จะถูกลบเลือนไปจากใจของเขา หากเหลืออยู่ก็คงแค่เพียงนิยายปรัมปราที่หาสาระอะไรไม่ได้ รถแล่นเข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ใช้เวลาเดินทางเพียงชั่วโมงเดียว นายสมชายยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู กระพริบตาหลายครั้ง ก็ยังเป็นเวลาเดิม จึงถามท่านพระครู หลวงพ่อกี่โมงแล้วครับ ขณะที่ถามนั้น รถกำลังติดไฟแดง ทำไมไม่ดูนาฬิกาของเธอเองล่ะ ท่านพระครูย้อนถาม ดูแล้วครับ สงสัยมันจะตาย เพราะเพิ่งแปดโมงครึ่งเอง ท่านพระครูจึงหยิบนาฬิกาออกมาจากย่าม ปรากฏว่าเวลาเท่ากันกับของนายสมชาย จึงบอกเข้าไปว่า ของฉันก็แปดโมงครึ่ง ทำไมถึงต้องมาตายพร้อมๆกัน แล้วก็เวลาเท่ากันเสียด้วย คนขับรถบ่น อาจไม่ตายก็ได้ ของฉันยังเดินอยู่เลย ชายหนุ่มยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูบ้าง นาฬิกาของเขาก็ยังเดินเป็นปกติ พอดีกับไฟเขียวเขาจึงออกรถ ของผมก็เดินครับ เอ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ หากาแฟกินก่อนดีไหม จะได้ถามทางไปบ้านในอำเภอด้วย ลองดูร้านที่จอดรถได้ สมภารวัดป่ามะม่วง บอกคนขับ สักครู่หนึ่ง นายสมชายจึงนำรถเข้ามาจอดหน้าร้านข้าวมันไก่ เพราะเขารู้สึกหิว ประการหนึ่ง และร้านนี้ก็มีที่ให้จอดรถได้อีกประการหนึ่ง หลวงพ่อนิมนต์ฉันกาแฟก่อนนะครับ ผมขอชิมข้าวมันไก่ร้านนี้สักจาน หลวงพ่อจะฉันด้วยไหมครับ ไม่หรอก เธอก็รู้ว่าฉัน ไม่ฉันกาแฟและข้าวมันไก่ แต่เอาเถอะ เชิญตามสบาย ฉันจะนั่งรออยู่ในรถ ดับเครื่องแล้วก็เปิดหน้าต่างให้ด้วย ท่านสั่ง เพราะอยากจะคุยกับนารีผล เก่งนี่ ชั่วโมงเดียวเอง ท่านชม ไม่บอกหรอกว่า ท่านเคยทำเวลาได้เท่านี้มาก่อน โดยใช้คาถาย่นระยะทาง แต่เราไม่ได้ใช้คาถาอย่างหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ เราใช้ฤทธิ์ของเราเอง ฉะนั้นเราเก่งกว่าหลวงพ่อ ทาสกายสิทธิ์ถือโอกาสคุยทับ เอาเถอะเอาเถอะหลวงพ่อยกให้เก่งกว่าก็หลวงพ่อเป็นมนุษย์จะสู้ อมนุษย์ได้ยังไง ว่าแต่ว่ารู้ทางไปบ้านในอำเภอหรือเปล่า ทราบเจ้าค่ะ แต่เดี๋ยวคนขับเขาก็จะถามจากเจ้าของร้านเอง หลวงพ่อจำที่เราพูดไว้นะเจ้าค่ะ หลวงพ่อไปทันงานแต่ไม่ได้เจริญพระพุทธมนต์ หลวงพ่อไม่ต้องถามว่าทำไม เพราะถึงเวลานั้นก็จะรู้เอง เราจะไปถึงที่นั่นก่อนพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สิบนาที ตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงเศษ หลวงพ่อไปหาซื้อทุเรียนไปฝากพวกทหารที่มาปฏิบัติธรรม เลี้ยงดูเขาให้ดีๆ แล้วอีกแปดปีก็จะมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้หนึ่งหลัง ราคาแปดล้าน ต่อไปวัดป่ามะม่วงก็จะมีคนมาปฏิบัติปีละหลายหมื่นคน จนหอประชุมเจริญชัยรับไม่ไหว ต้องสร้างเพิ่ม และหลวงพ่อก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ออกพรรษานี้จะได้รับนิมนต์จากกรรมการศาสนา ให้ไปดูงานที่ประเทศจีน และหลวงพ่อก็จะได้พบบ่อน้ำทิพย์ที่อยากพบมานาน ทำไมรู้มากจัง ท่านแกล้งว่า ก็รู้มากพอๆกับหลวงพ่อนั่นแหละเจ้าค่ะ เมื่อถูกย้อนเช่นนี้ ท่านจึงพูดลอยๆเพื่อสอนใจตนเองว่า วันทโกปฏิวันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ ฉันใด ผู้ว่าก็ย่อมได้รับการว่าตอบฉันนั้น นารีผลชอบใจ พากันหัวเราะเสียงใส ที่ท่านนำพุทธภาษิตมาปฏิติประต่อกับภาษิตของท่าน นายสมชายรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ถามทางจากเจ้าของร้าน แล้วจึงมาขึ้นรถ ไปหาซื้อทุเรียนก่อน ยังมีเวลาอีกชั่วโมงเศษๆท่านพระครูสั่ง คนขับรถจึงออกรถและขับไปยังตลาดที่ขายส่งผลไม้ ซื้อทุเรียนบรรทุกมาเต็มรถ จนท่านพระครูต้องย้ายไปนั่งหน้า คู่กับคนขับ เพื่อแบ่งให้ทุเรียนนั่ง ท่านผู้เป็นบรรพชิต จำต้องยุติการสนทนากับทาสกายสิทธิ์ด้วยเกรงคนขับรถ จะพาไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา รถมาถึงบ้านงานเก้าโมงห้าสิบนาทีตามที่นารีผลบอก ท่านเจ้าคุณและพระครูอุดรกำลังรออยู่ที่จะดูนารีผล ครั้นเห็นท่านพระครูมาก็พากันดีใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงต้องนั่งเป็นลำดับที่สอง ต่อจากท่านเจ้าคุณผู้เป็นประธาน พระครูอุดร และพระอันดับอีกหกรูปนั่งลดหลั่นกันไปตามอายุพรรษา ปรากฏว่ารูปที่นั่งท้ายสุด ดูอาวุโสกว่าเพื่อนเพราะมาบวชเมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว เมียน้อยคนที่ห้าบังคับให้มาบวช ท่านพระครูเอานารีผลมาหรือเปล่า พระครูอุดรทวงทันที ที่พระครูเจริญนั่ง เมื่อถูกทวงสมภารวัดป่ามะม่วงก็เกิดปวดท้องหนักขึ้นมาทันทีเหมือนกัน ท่านกระซิบกับภิกษุทางด้านซ้ายมือว่า เอามาแต่เดี๋ยวขอผมไปห้องสุขาก่อน ท่านหันไปเรียนเจ้าคุณว่า ผมขออนุญาตไปห้องสุขาเดี๋ยวนะครับ พูดจบก็ลุกขึ้นหิ้วย่ามสีเขียวมาด้วย เจ้าคุณร้องห้ามว่า ไม่ต้องเอาย่ามไปวางไว้ตรงนี้แหละ ผมจะดูให้ ท่านจึงต้องวางย่ามลงเพราะเกรงท่านเจ้าคุณจะคิดว่าท่านไม่ไว้ใจ ครั้นเข้าไปในห้องสุขา อาการปวดหนักกลับหายไป ท่านจึงกลับมานั่งที่เดิม แต่ครั้นเปิดประตูออกมา ก็กลับปวดอีกราวกับจะแกล้ง อะไรกันนักหนา จะออกก็รีบออกออกอย่ามาแกล้งกันเลย ไม่สนุกหรอก ท่านพูดกับลูกในท้องที่ทำทีจะคลอดแล้วกลับไม่ยอมคลอดออกมา ท่านกลับเข้าไปนั่งยังโถส้วมอีก นึกถึงเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ที่บ้านในรัตนะ สมัยที่ท่านไปศรีลังกา อาการปวดหนักหายไปอีก หากคราวนี้ท่านไม่ยอมลุก จึงกำหนดถ่ายหนอถ่ายหนอ กำหนดอยู่ค่อนข้างนาน ลูกหัวดื้อจึงยอมออกมาแต่โดยดี เป็นอันว่าท่านหมดภาระเรื่องขับถ่าย แล้วก็นึกเป็นห่วงย่าม เกรงว่าจะถูกค้นจึงรีบเปิดประตูออกมา ท่านเจ้าคุณกับพระครูอุดรกำลังช่วยกันค้นย่ามท่านอยู่พอดี ท่านต้องกำหนดโกรธหนอโกรธหนอ ที่บรรพชิตสองรูปละเมิดสิทธิส่วนตัวของท่าน ท่านพระครูทำอะไรกับย่ามผม ท่านต่อว่าพระครูอุดร ไม่กล้าว่าท่านเจ้าคุณ ผมกับเจ้าคุณ ได้ยินเสียงดนตรีดังมาจากย่ามท่าน ก็เลยค้นดูว่าท่านเอาเทปเพลงซ่อนมาในย่ามหรือเปล่า พระครูอุดรบอกเหตุผล ผมไม่ใช่พระพกเทปท่านน่าจะเกรงใจผมบ้าง ผมขอโทษ แต่ผมได้ยินเสียงดังมาจากย่ามท่านจริงๆแล้วนี่ใช่ไหม ที่เรียกว่านารีผล ท่านชี้ที่พาน ซึ่งนำออกมาจากย่ามท่านพระครู เจ้าของย่ามจึงพูดอย่างปลงตกว่า ถูกแล้วเอาละไหนๆความก็แตกแล้ว ผมก็จะอธิบายให้ท่านเจ้าคุณทราบไว้เสียเลย ท่านหันไปทางท่านเจ้าคุณ แล้วก็หันไปทางพระครูอุดร พระอันดับอีกหกรูปที่เตรียมพร้อมที่จะเจริญพระพุทธมนต์ ก็เลยมีอันต้องตื่นเต้นตามพระผู้เป็นหัวหน้าไปด้วย นี่แหละคือนารีผล แล้วเสียงเพลงที่ท่านทั้งหลายได้ยิน ก็มาจากสองตนนี้ เสียงผู้คนเซ็งแซ่ขึ้นจนฟังไม่ได้สับ จะเป็นไปได้ยังไง ไอตัวเหี่ยวๆนี่นะหรือที่ทำเสียงได้เพราะขนาดนั้น ท่านพูดเล่นหรือเปล่า พระครูอุดรไม่อยากจะเชื่อ ท่านอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้น เขาฟังอยู่นะเอาละถ้าท่านไม่เชื่อผมจะขอร้องให้เขาทำเสียงดนตรีให้ฟัง ลองเปรียบเทียบดูซิว่าเหมือนกับที่ท่านได้ยินเมื่อกี้หรือเปล่า แล้วท่านจึงพูดกับทาสกายสิทธิ์ในพานว่า ถ้าหนูสองตนไม่ช่วย หลวงพ่อก็เสียหน้าแย่เลย ช่วยทำดนตรีอย่างเมื่อกี้ให้เขาฟังหน่อย สิ้นเสียงสั่งของสมภารวัดป่ามะม่วง เสียงดนตรีอันไพเราะก็ดังกังวาน ราวปาฏิหาริย์ ยังผลให้ผู้ฟังทั้งพระและคฤหัสถ์พากันเคลิบเคลิ้มไหลหลงจนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง